ก็ตอนระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยก็จะน้ำหนักเราก็จะขึ้น
ค่ะ
หน้าอกก็จะใหญ่ขึ้นยิ่งเราเคยทำหน้าอกมาแล้วเนี่ยมันจะยิ่งแบบโอ้หย่อนง่ายด้วยแต่ยังไงก็ตามใครที่เคยทำหน้าอกกับหมอมานะครับก็มาเช็คตามระยะเนี่ยแหละถึงแม้จะตั้งครรภ์ สวัสดีครับ นี้มาตรวจประมาณ2 ปีครึ่ง
ค่ะ
ได้นะครับนะ คุณวาทำหน้าอกไป 400 ซีซีเป็น Motiva ทรงกลมนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนแรกที่มาทำตอนนั้นลูก2
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ทางทำเนี่ยนมแฟบลงเลยเหลือสัก100 ซีซีเองนะดูรูปก่อนก็ได้นะครับ
อืม
ก็คือ โอ้โหน้อยมากตอนนั้นคือให้นมใช่ไหมฮะหลังให้นมไปประมาณปี2
ใช่ค่ะ
ปีกว่า
ให้แค่ ให้แค่ไม่ถึงปีค่ะ
ไม่แล้วก็หยุดไปสักปีหนึ่งค่อยมาทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ต้องรอให้น้ำนมหยุดก่อนนะไม่ใช่แบบว่าให้นมลูกเสร็จปุ๊บมาทำได้เลยไม่ได้ต้องรอ6
อืม
เดือนถึง1 ปีก่อน
อ่า
ให้น้ำนมเนี่ยหยุดหมดก่อนคุณมาก็รอน้ำนมหยุดก่อนเรียบร้อยแล้ว รอให้ไซส์มันเล็กลงแล้วก็มาทำก็เราชอบไซส์400หมอก็ทำให้แบบเหนือกล้ามเนื้อ400 ซีซีเนาะ
อืม
ก็ตอนแรกก็สวยดีแล้วก็มา follow up กับเราประจำเลย
อืม
จนเนี่ยตั้ง1 ปี2 ปีตอนนี้ตั้งครรภ์ได้อีกแล้วเป็นลูกคนที่3แล้วนะ
อืม
ก็ตอนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่นะสัก2 เดือน
ใช่ค่ะ2 เดือนนิดๆใช่ค่ะ 10 สัปดาห์
10 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะ สัปดาห์เนาะ ก็ตอนระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยก็จะน้ำหนักเราก็จะขึ้น
ค่ะ
หน้าอกก็จะใหญ่ขึ้นเนาะ
อืม
ก็จะมีคำแนะนำนะครับหมอจากหมอนี่แหละว่า ถ้าน้ำหนักเยอะเต้านมใหญ่ขึ้นในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยหรือช่วงที่ให้นมบุตรเนี่ยเราก็ควรจะเหมือนใส่บาร์ support มันไว้
ค่ะ
ยิ่งเราเคยทำหน้าอกมาแล้วเนี่ยมันจะยิ่งแบบโอ้หย่อนง่ายด้วยถ้าเราไม่ support มันไว้ เนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่าไป no bra เนาะบางทีบาร์มันไม่ได้ไปกดตัวท้องหรอกก็แค่เลือกบาร์ที่มันมีสายรัดพยุงเป็น
ค่ะ
support ไว้เนี่ย แล้วก็บางครั้งถ้านมใหญ่ขึ้นเราน้ำหนักมากขึ้นก็อาจจะต้องใส่ bra cup ที่มันใหญ่ตามด้วย
ค่ะ
หมั่นเช็คด้วยว่าบรามันยังพอดีกับเราอยู่มันช่วยพยุงนมเราอยู่เนาะคือจริงๆให้นมลูกได้คนทำซิลิโคนไปเนี่ยไม่มีผลกับการให้น้ำนมเนาะไม่ว่าจะเหนือหรือจะใต้กล้ามเนื้อนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังให้นมมันมักจะเล็กลง <laughs> มันจะมักจะหย่อนลงเพราะฉะนั้นก็ต้องมาปรับทรงของบราให้มันเล็กลงตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีหลังที่เราหลังคลอดไปแล้วหลังให้นมไปแล้วแต่ยังไงก็ตามใครที่เคยทำหน้าอกกับหมอมานะครับก็มาเช็คตามระยะเนี่ยแหละถึงแม้จะตั้งครรภ์
<laughs> ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
น้อยๆอย่างเงี้ยก็มาเช็คเนาะเพราะอันนี้คือเช็คประจำปีครับ
อืม
ซึ่งมาเช็คแล้วปกติดีคุณวาก็ยังซิลิโคนยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับมี พังผืดก็ไม่มีแผลก็ดีอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็ยังต้องเช็คกันไปเรื่อยๆเช็คครั้งต่อไปก็คือเป็นเรื่องของหลังคลอดและ
ค่ะ
หลังให้นมลูกแล้วนะครับจริงๆแล้วหมอสูเขาจะนัดทำอัลตราซาวด์เช็คดูว่า
ค่ะ
ท่อน้ำนมมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ปิดดีหรือเปล่าเพราะบางครั้งนี่เกิดเป็นแบบท่อน้ำนมคั่งท่อน้ำนมแบบกลายเป็นซีสต์น้ำนมอย่างเงี้ยก็จะต้องใช้วิธีนวดอะไร อย่างเงี้ยซึ่งก็นวดได้ทำถึงจะทำนมไปก็สามารถที่จะนวดเพื่อจะไล่น้ำนมที่มันค้างอยู่ในนั้นได้ตามปกตินะครับไม่มีปัญหานะครับ